แล้วผมก็พูดตลอดนะไม่ใช่ผมไม่พูดผมก็พูดตลอดนะเกี่ยวกับเรื่องเลขนิมิตผมก็บอกว่าผมเห็นตัวเดียวลอยมาตัวเดียวแล้วถ้าทุกคนสังเกตอ่ะ คือผมเห็นมาตัวเดียวไม่พออ่ะแล้วพี่ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะ ผมก็ย้ำพี่แล้วนะว่าเลขนิมิตผมอ่ะออกหวยนั่นออกหวยนี่ออกเยอะมาก ออกดาวคืนนั้นน่ะเห็นเลขนิมิตก็ไปออกไม่ใช่ออกดาวก่อนไปออกดาว VP ก่อนออก351ซึ่งผมไม่ได้ซื้อแล้วก็ไปออกดาวโจรปกติ19มา2วันติดมาไม่พออีกวันหนึ่งมาออกข้างที่มันออก1551บนล่างผมก็ย้ำให้พี่แล้ว แต่ก็ยังจะมาดราม่าแล้วก็มาด่าว่าไม่ถูกอันนั้นก็ดวงคุณเอง ดวงคุณไม่ถูกบางที เราให้ไปแล้วคุณเหมือนบางคนน่ะให้เม็ดเดียวถ้าคนเขารู้เฮ้ยเลขนิมิตเขาก็รู้ว่าเลขนิมิตน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆบางทีมันก็ไม่เห็นบางทีบางตัวบางทีมันเห็นแค่ตัวเดียวเหมือนรอบนั้นเห็นแค่ก็แค่เห็นแค่6แล้วบางคนก็ เข้าใจไหมถ้าความที่เขาแบบศรัทธาจริงมีความศรัทธามีความเชื่อจริงๆเดี๋ยวขอไปเอา หัวมันยุ่งจังเดี๋ยวแป๊บนึง อันเนี้ยนี่ไปใส่พกใช้แชมพูโรงแรมแล้ว ไม่รู้ลืมว่ามันแข็ง แล้วทีเนี้ย ผมเชื่อถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อและเขาศรัทธาเราจริงๆอ่ะ ยังไงเขาก็ได้เหมือนงวดที่แล้วผมบอกผมเห็นเลขนิมิตตัวเดียวคือ6บางคนก็มาพิมพ์ใต้เม้นว่าเลขนิมิตอาจารย์6ค่ะก็เลยถูก69ค่ะนั่นมันก็ดวงเขาขนาดผมยังลืมไปแล้ว แล้วเลขนิมิตถ้าคนแบบเขาเชื่อเขาศรัทธาเขา ดวงมันจูนกันจริงๆอ่ะ โอ้ยเลขนิมิตไม้เอกออกทุกรอบออกทุกรอบเขาก็ต้องเอาไปตัดเล่นแต่เนี่ยแล้วไม่ได้บอกแค่ครั้งเดียวโพสให้ด้วยเพราะหวังดีเพราะมั่นใจเพราะอยากให้แต่พอหวยออกมาก็มาด่ากันเราก็ไม่เข้าใจมาหาว่าผมใจแคบโน่นนี่นั่นกูใจแคบผมใจแคบตรงไหนกูถามดิ แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหด่ายับที่หายแล้วก็บอกว่าโดนแดกกันทั่วหน้าคือแล้วก็มีพี่คนนึงบอกว่า คนให้แนวทางอ่ะคุณต้องให้กำลังใจเขาบ้างไม่ใช่มาพูดบั่นทอนจิตใจผมก็ ลบคือ เราก็ ปากไม่ดีก็เอาออกจากกลุ่มแค่นั้นอยากเล่นก็ไปเล่นเอง เนี่ยมาตรวจวันนี้ที่อยู่ที่เนี่ยตรวจ3ใบเนี่ยถูกก็ถูกอีก3ใบ ไม่ใช่ผมไม่บอก แล้วผมก็โพสต์ให้ถูกไหม ไปดูพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวดูก่อนหนังหน้าเป็นยังไง อันนี้หน้าจริงๆเลยเนี่ยหน้าสดๆหน้าแท้ๆ โอ้รับได้อยู่หน้าไม่วางคารจะบอกเลยนะ เลขกำลังวันน่ะ เนี่ย ผมจะให้พี่ดูนะ ป้าป้าแม่แม่หลายๆช่องเอาไปทำตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เมื่อวานน่ะผมไม่ว่างผมไม่อยากไลฟ์ผมหงุดหงิด เพราะว่าพูดแบบผมก็เลยไปไลฟ์ในตอดีกว่าพูดบั่นทอนจิตใจชีวิตกันเราก็ไม่เข้าใจไม่มีประโยชน์อ่ะคือแบบ เราไม่มีประโยชน์เลยเหรอทั้งที่เลขก็เข้าเลขก็เข้าแต่ทำไม คุณแบบมาโวยวายเราก็ไม่เข้าใจเนี่ยนั่งวิเคราะห์ให้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยวิเคราะห์ตั้งแต่วันแรกแล้วครับเนี่ย เลขล่างเนี่ย1 4 6 8เนี่ย1 4 6 8 9เนี่ยบอกเนี่ยเด่น1เนี่ย4 1 8เนี่ยจะมาล่างแน่นอน ไม่ถ้ามันไม่มีใครมานั่งบอกคุณแบบนี้หรอก แล้วผมก็ย้ำด้วยโพสต์ก็โพสต์ด้วยบอกว่า1มาแน่นอนแล้วเมื่อวานว่าไง เมื่อวานก็ไลฟ์ ไม่มีสายด่วน เมื่อวานยังบอกเลยคนดู 1,800ไปดูคลิปดูไม่เชื่อผมยังมาพูดเลยว่า งวดเนี้ยตอนแรกอ่ะฟัน9แต่เทใจมาที่1อ่ะใครได้ยินบ้างเมื่อวาน คนดู 1,800ผมบอกผมเทใจ1นะแล้วผมก็ยังบอกเลยว่างวดเนี้ย ถ้า1มา มันจะมาข้างล่าง1กับ9แล้วมันมาปะล่ะมันก็มา แล้วคนถามอีกว่าถ้า0มามันจะมาอะไรมันจะมาที่ผมก็ว่าสงสัย0มันจะมาข้างบนเพราะ0ผมไม่เพราะว่าผมไม่มั่นใจข้างบนแล้วมันก็มา แต่พอคุณไม่ถูกคุณก็ผ่านคนแบบนี้ไม่ถูกหรอกจริงๆเที่ยวผ่านคนนั้นผ่านคนนี้ ให้เป็นแนวทางนะครับไม่รู้เหมือนกัน แล้วค่าน้ำชากาแฟไม่เคยเก็บสักกระบาทหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ จะเก็บของเช็คเอาท์แล้วพอออกตอนเที่ยง งวดที่แล้ว ฟังดีๆนะงวดที่แล้วหวยออกวัน อาทิตย์กำลังวันมีหนึ่งนะครับป้าป้าแม่แม่คนไหนที่ใส่ YouTube มาใส่ให้ด้วยเพราะวันนี้เราผมก็ไม่หลุด เพราะบางช่องก็เอาช่วงจังหวะที่ผมบอกเลขนิมิต15195เอาไปบอกผมก็บอกตัดเล่นเนี่ย งวดนี้ผมถูกลอตเตอรี่10 ใบ งวดที่แล้วกำลังวัน184ออกวันอาทิตย์ถูกไหมมันมา1งวดหน้าหวยออกวันอังคาร035มาตัวหนึ่ง035มา1ตัวพี่ จดไว้เลยเนี่ย500คนดูเนี่ยไลฟ์นี้ผมไม่ลบคลิป ไม่เพราะมันไม่มีลิงก์035มาตัวหนึ่งแต่ผมมีเลขอยู่ในใจแล้วตอนเนี้ย035มาตัวหนึ่งผมวันนี้ผมยังไม่ได้วิเคราะห์นะเย็นนี้คืนนี้ผมอาจจะมาบอกก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะ ผมอ่ะโอ้โหแบบ ไม่มีใครมานั่งบอกพี่หรอกเนี่ยผมบอกจริงไหมนี่ ผมบอกว่าเนี่ยขนมไทยเนี่ยเห็นไหมขนมไทย16ตุลาต้องมี1มาแน่นอนเนี่ย1มาแน่นอนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมฟันเนี่ยเห็นไหมฟัน100% เนี่ยฟัน1เนี่ย035พี่เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน โอเคนะครับ สงสัยไต้หวันยังไม่ลงไม่ทันแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวก็มาไลฟ์นอยเหมือนเดิม สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมเก็บของก่อน035นะลองไปจับดูแต่สูตรนี่035นี่แหละงวดหน้าแต่จะมาตัวไหนอันนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้สูตรเหมือนกัน ไม่มีใครบอกเหมือนผมหรอกแต่สุดท้ายคนที่มันไม่ถูกมันก็ด่าผมเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูให้พี่ผมขอเก็บของก่อนนะสวัสดี613คนดูเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับย้อนดูได้เลยผมไม่ลบคลิป โอ้ยวันผมมีอยู่ในใจแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมมาบอกไปละสวัสดีครับ